ท่านอาจารย์คะที่กราบเรียนถามในเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า มีคนพูดว่าเรื่องคำพูดเนี่ยสำคัญมาก
อ่าฮะใช่
แล้วก็บอกว่าคำพูดเนี่ย อาจจะส่งผลให้ ธรรมะที่เราพยายามปฏิบัติกันอยู่เจริญหรือไม่เจริญก็ได้โดยมีการกล่าวคำว่า
อ่าฮะ
เดรัจฉานกถา
อืม
ใช่ไหมคะบอกว่าถ้ากล่าวเดรัจฉานกถาเนี่ยจะเป็นอุปสรรคกับการปฏิบัติธรรม
อ่าฮะ อ๋ออ๋อ
จึงอยากทราบว่า เดรัจฉานกถานั้นเป็นอย่างไรเหรอคะแล้วก็พวกเราเนี่ยมีโอกาสที่จะกล่าวเดรัจฉานกถากันอยู่บ่อยหรือไม่ค่ะ
อือฮึ อืม ในส่วนของ ของพระเนี่ย เดรัจฉานกถาเนี่ยก็คือ การพูดเรื่องโลกนั่นเอง
ค่ะ
เรื่องโจรเรื่องน้ำเรื่องยานพาหนะเรื่องการรบพุ่ง เรื่องของหอมเรื่องดอกไม้ นะเรื่องพระราชาเรื่องมหามาตย์นะ
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็น เดรัจฉานกถานะเหมือนกับว่า
อันนี้ ค่ะ
พระเจ้าบอกว่าถ้าพระเนี่ยลาสิกขาไปเนี่ยเรียกว่าหมุนเวียนกลับคืนไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ นะ
อืมเรียกเป็นเพศต่ำเลยนะคะเป็นคฤหัสถ์
อืม เป็นเพศต่ำ
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็คือคือการคุยในเรื่องของโลกเนี่ย มันไม่ใช่การคุยที่เป็น เป็นอริยะ เป็นความพ้นทุกข์
ค่ะ
อย่างนี้
พระพุทธองค์ทรงแจกแจงจำแนกไว้เหมือนกับที่ท่านอาจารย์พูดนี้เลยเหรอคะว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น
ซอยละเอียดเลยนะ
<laughs> รวมแล้วมีสักกี่เรื่องคะท่านคะ
จำแนกแจกแจง เยอะหลายสิบเรื่อง
อ๋อค่ะ
นะตรงนี้อยู่ในศีล ในหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองร้อยกว่าๆเนี่ยของขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์อยู่ในเรื่องศีลที่บัญญัติไว้ก่อนระบบปาติโมกข์นะก็จะจำแนกไว้หมดว่า
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ควรพูดเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
ไม่พูดคำแก่งแย่งไม่พูดคำที่ทำให้เกิดการทุ่มเถียงทะเลาะกันนะ
ค่ะ
ไม่พูดเรื่องโลกเรื่องของหอมเรื่องดอกไม้เรื่องการลบพุ่ง นะอะไรต่ออะไรหลายอย่าง
จะเหลืออะไรให้พูดล่ะคะท่านคะ
เหลืออะไรให้พูดเหรอ
<laughs> ต้องถามอย่างนี้เลย
ยัง ยังเหลืออยู่นะ
ค่ะ
เรื่องที่ควรพูดสิบอย่าง กถาวัตถุนะเรียกกถาวัตถุสิบประการ
ค่ะ
เรื่องการมักน้อย เรื่องสันโดษเรื่องสงบสงัด เรื่องการไม่คลุกคลีเรื่องการมีความเพียร เรื่องศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนี่คือเรื่องที่ควรคุยสิบอย่าง
ค่ะ
และเป็นไปเพื่อการขูดเกลากิเลสเหมาะสมแก่สมณะในควรในการที่จะคุยนะควรที่จะคุยอย่างนี้อืม
ค่ะ ถ้าอาจารย์เคยพูดว่าพระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสอะไรออกมาแม้แต่จะระบุไปในการตรัสครั้งนั้นๆว่า
อือฮึ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้หมายความว่าทรงมุ่งเน้นว่าให้ภิกษุเท่านั้นในธรรมนี้แต่เป็นการเปิดกว้าง ไปถึง
อือฮึ
ทุกๆคนด้วย
ใช่
ในเรื่องนี้เช่นกันไหมคะ
เช่นกัน นั้นถ้าใครคุยเกี่ยวเรื่องนี้นั่นน่ะคนนั้นเนี่ยเดี๋ยวได้มรรคผลแล้วล่ะ
ไอ้ตรงคุยเรื่องพวกนี้ดิฉันไม่สงสัยอะค่ะดิฉันสงสัยคุยเรื่องที่ทรงห้ามไว้เยอะไปหมดเลยเพราะว่าดูเหมือนกับเราคนธรรมดา
อืม นะฮะ
<coughs> ยิ่งถ้าไม่ได้ปลีกวิเวกอยู่ลำพังอยู่ในสังคมใหญ่ๆเนี่ย มีโอกาสพูดได้ครบทุกเรื่องเลยด้วยนะคะท่าน
ใช่ใช่
แล้วจะพูดยังไงล่ะคะหรือว่าเลิกพูดมันไปเลยมันเป็นไปไม่ได้
ก็มัน การพูดเรื่องเหล่านี้เป็นเหตุให้เราฟุ้งอ่ะ
ค่ะ
ให้จิตมันฟุ้งซ่านเราเลยทำสมาธิกันได้ยาก นะ เพราะจิตเราส่งออกไปตามอารมณ์ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
นะ
หรือว่า หมายความว่าถ้าหากในยามที่จะปฏิบัติแล้ว
อืม
ไม่ให้พูดเพราะว่าเวลาที่ไปปฏิบัติบางคนเขาเรียกเข้าเงียบเลยค่ะ
อืม
ยังเคยได้ยินคำนี้ไม่ทราบเคยได้ยินไหม
อืม
อย่างถ้าเราไปปฏิบัติทำเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเข้าใจนะคะ
อืม
ว่าเราเข้าเงียบได้เพราะเราตั้งใจจะไปเงียบไปปฏิบัติแต่ทีนี้ในชีวิตประจำวันนะคะสมมุติว่าเราจำเป็นต้องพูดเรื่องเหล่านั้นแล้วเราก็ไม่สามารถแบ่งเวลาปลีกวิเวกหลีกเร้นได้
อืม
นะคะเราจะทำอย่างไรเราถึงใช้ชีวิตปกติก็ได้แล้วก็ ปฏิบัติก็ได้งอกงามด้วยค่ะ
ไม่โกหก ไม่พูดโกหก
อืม
แค่นี้ก็ได้โสดาบันแล้ว
ค่ะ
เห็นนะ
อ๋อ
ต้องการสูงกว่านั้นก็คุมสัมมาวาจาสี่อย่าง
ค่ะ
ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด
ฮะ
ก็ชื่อว่าเป็นการพูดอย่างมีสติแล้ว
ค่ะ
กถาวัตถุนี่คือเข้มข้นขึ้นไปอีกเป็นการพูดที่ขูดเกลากิเลส
ค่ะ
อ่า
พูดเรื่องมักน้อย อะไรนะคะ
สันโดษ
สันโดษค่ะ
สงบสงัด
ค่ะ
อ่า การมีความเพียร
ค่ะ
นะการไม่คลุกคลีอย่างเนี้ย
อืม
ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ
ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าสัมมาวาจาเนี่ย กับผมขอถามคำนิยามหน่อยนะครับเผื่อจะได้ไปสอนลูกศิษย์ได้ถูกต้องขึ้นชื่อว่าสัมมาวาจาก็หมายความว่าถ้าเรื่องนั้นเนี่ย เป็นความจริง แล้ว ไม่เกิดประโยชน์จัดว่าเป็นสัมมาหรือเปล่าหรือเรื่องนั้นไม่เป็นความจริงแต่เป็นประโยชน์เป็นสัมมาวาจาหรือเปล่า
อยู่ที่
สองกรณีเนี่ยครับ
อยู่ที่เราจะเอาระดับไหน <coughs> ระดับพระพุทธเจ้าเนี่ย เรื่องจริงเรื่องแท้ นะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่พูด เป็นเรื่องจริงเรื่องแท้นะแต่ถ้าไม่มีประโยชน์ไม่ยอมพูด พระเจ้าจะพูดเฉพาะเรื่องจริงเรื่องแท้ และมีประโยชน์ใช่ และถ้ากรณีคนฟังพอใจ พระเจ้าก็จะเลือกกาลในการพูด
อืม
ถ้าเรื่องจริงเรื่องแท้มีประโยชน์คนฟังไม่พอใจพระเจ้าก็เลือกกาละอีกเหมือนกัน พระเจ้าพิจารณาทุกแง่ขนาดพอใจก็ยังเลือกกาละไม่พอใจก็ต้องเลือกกาละ ในการพูดให้เหมาะสมที่สุด นะ เรื่องไม่จริง ไม่แท้นะ ไม่พูดเลย ถึงแม้บางคนบอกว่ามันมีประโยชน์ก็จะไม่พูด จะพูดเฉพาะเรื่องจริงเรื่องแท้เท่านั้น นะและต้องมีประโยชน์ด้วย
คือถ้าจัดเรียงลำดับก็คือว่าอย่างแรกให้ดูก่อนเลยว่าเรื่องจริงหรือเปล่าถ้าเรื่องไม่จริงนี่ตัดไปได้เลยไม่ต้องไปพิจารณาเรื่องอื่นใช่ไหมคะ
ตัดไปได้เลย ใช่
ใน ประการถัดมาก็คือต้องพิจารณาต่อว่ามีประโยชน์หรือเปล่าด้วย
ใช่
มันอาจจะเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าไม่มีประโยชน์ตามหลักพุทธเจ้าก็พูดไม่ได้อีก
ใช่ ใช่ท่านจะไม่พูด
ค่ะแต่ถ้าทั้งจริงทั้งแท้ ทั้งมีทั้งจริงแท้ทั้งมีประโยชน์แต่ผิดกาลเทศะ
ทั้งมีประโยชน์ อืม อือฮึ
คนฟังคนฟัง
ไม่พอใจ
ไม่พอใจ
พวกจะเลือกกาละต้องมีกาละหนึ่งที่เหมาะสมในการที่เขาจะฟัง
ค่ะแต่ถ้า
อือฮึ
ถ้าเรื่องไม่จริงไม่แท้ผู้ฟังพอใจอันนี้ก็ตัดปัญหาไปเลยเพราะว่าผิดสองข้ออยู่แล้ว
ใช่ จริงแท้มีประโยชน์
นะคะ ค่ะ
คนฟังพอใจพระองค์ยังเลือกกาละอีกเหมือนกัน
อืมค่ะคำพูดถ้าเราประณีตในเรื่องคำพูดอย่างเดียวในชีวิตเนี่ยค่ะ
อืม
จะได้ประโยชน์อะไรบ้างคะท่านอาจารย์คะ
โอ้มหาศาลเลย เพราะเรื่องการพูดเนี่ยเป็นเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งได้มากนะ การพูดไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดความพอใจไม่พอใจขึ้นได้ และถ้าเราคุมวาจาเนี่ยก็เป็นการคุมจิตไปด้วยในตัว
ค่ะ
วาจาเราจะปราณีตก็ถ้าเกิดเราเนี่ยปราณีตในจิตเพราะวาจาจะออกมาได้เนี่ยก็คือจิตต้องมาก่อน
ค่ะ
พุทธเจ้าจึงบอกว่า คนพาลกับบัณฑิตเนี่ย มีกรรมเป็นเครื่องหมาย
ค่ะ
นะ คนพาลก็มีกรรมเป็นเครื่องหมาย บัณฑิตก็มีกรรมเป็นเครื่องหมายการกระทำเนี่ยมันสำเร็จรูปออกมาแล้ว ในคนพาลหรือบัณฑิตก็ตามอย่างเนี้ย
อืมหมายถึงว่ามันดูออกกันไม่ยากดูจากว่าทำอะไร
ใช่ ใช่
นะคะ
ใช่
เพียงแต่ว่าถ้า <laughs> มีวิธีทำแนบเนียนนี้ก็ดูยากเลยค่ะท่าน
ก็อาจจะดูยากใช่
ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าโดยหลักการนี่แยกแยะได้จากการกระทำว่าคนนี้เป็นคนดีหรือคนพาล
อ่าฮะ ใช่
นะคะเราแยกแยะคนที่การกระทำ
ใช่เพราะนั้นเราจะต้องใช้เกณฑ์อย่างที่พระเจ้า จัดไว้ให้วัดสอบ
ค่ะ
เพราะเกณฑ์ของพระเจ้าเนี่ยมันจะ หลบหลีกไงเนี่ยมันมันมันก็จะเห็นมุมของการหลบหลีก
ค่ะ
เหมือนอย่างตัวศีลห้าเนี่ยถ้าเรารักษาศีลห้าเนี่ยเราจะรู้เอ๊ะถ้าเราจะโกหกเนี่ยเราจะโกหกแบบไหน มันจะ ดูอาการจิตของตัวเองออก และเราก็จะเห็นอาการจิตของมนุษย์คนอื่นเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราศีลเราละเอียดปราณีตดีเนี่ย เราจะคบคนได้ ได้ ยังไงอะประณีตขึ้น
อืม
คนนี้พูดมาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าอ๋อลักษณะนี้เป็นอย่างนี้
แปลว่าดูคนออกอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ดูคนออกได้ได้ชัดเจนขึ้นได้ง่ายขึ้นได้มากขึ้น
ดูคนออก
นะเพราะเราดูจิตของเรามาดี
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะดูจิตของคนอื่นได้ดีเหมือนกันนะ มุมในการหลบหลีกมุมในการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะรู้ถ้าเราดูจิตเราละเอียด
ค่ะ
นะ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคนพูดน้อยที่สุดเนี่ยดีที่สุด
อืม ดี นะ
ยิ่งพูดน้อย
ใช่
จะยิ่งดีกว่าคนพูดมาก
ใช่ พูดเฉพาะเรื่องเป็นธรรมเป็นวินัยเพราะนั้นพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าเราดูแล้วเนี่ย พุทธเจ้าไม่ ไม่ไม่พูดพร่ำเพรื่อไม่พูดมาก เพราะว่า สิ่งที่พระเจ้าพูดมาเนี่ย ภิกษุจะทรงจำกันหมด เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะมาพูดเล่นอย่างเราเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
พระเจ้าพูดอะไรมานี่เป็นเรื่องเป็นราวพูดป๊าบไปจบหยุด หรือแม้แต่การ ยิ้ม แค่มุมปากแสดงว่าหน้าตาของพระเจ้าเนี่ยปกติมาก
อืม
แค่ยิ้มมุมปากนิดเดียวพระอานนท์สังเกตแล้วว่าเอ๊ะมีเหตุอะไรที่ทำให้พระเจ้ายิ้มที่มุมปาก
อืมค่ะ
ขนาดนี้แสดงว่าหน้าพระเจ้าปกติมากเลย
ค่ะ
นะ และพูดน้อยมาก พูดมาปุ๊บเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นธรรมเป็นวินัยหมดทุกคนทรงจำทรงจำทรงจำหมดอย่างนี้ อ่า
อืม
ไม่มีอาการพูดเล่น
ไม่มีการพูดเล่น
<laughs>
นะร้ายกว่าผู้เจ้าจึงบอกการเปรียบเทียบราคะโทสะโมหะบอกว่าราคะเนี่ยโทษน้อยคลายช้า
แต่ ค่ะ
โทสะเนี่ยโทษมากคลายเร็วโมหะเนี่ยโทษมากด้วยคลายช้าด้วย โมหะร้ายที่สุด
อืม วันนี้เราก็เข้ามาสู่เรื่องของ
อืม
กิเลสใช่ไหมคะที่ทั้งสามอันที่พูดที่ในทางพระพุทธศาสนาเราเรียกกันว่ากิเลสกิเลสเนี่ยคือโลภโกรธหลง
ใช่ อืม
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านถ้าเป็นภาษาพระก็คือโลภะโทสะโมหะ และถ้าอาจารย์บอก
โมหะ
โมหะ
อ่าร้ายแรงที่สุด
เรื่องราวทั้งหลายที่มันร้ายๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากโมหะไหมคะ
โทษมากคลายช้า อ่า โมหะทั้งสิ้น
เราจึงต้องไม่ให้มันมีโมหะเกิดขึ้นง่ายๆ
ใช่
แก้ได้อย่างไรคะ
ก็ ทำความรู้ในอริยสัจสี่
ค่ะ
นะ การมีโมหะคือการมีอวิชชา การมีความไม่รู้ความไม่รู้อันใดในอริยสัจสี่นั่นก็คือเรียกว่ามีโมหะนั่นเองมีความหลง
อืม
นั้นถ้าเรารู้อริยสัจสี่โมหะก็หมดไป
ค่ะ ค่ะ ทุกเรื่องสามารถใช้วิธีเดียวกันได้หมดเลยคือมารู้อริยสัจสี่แล้วค่ะท่าน
ใช่จะแก้ได้หมดทุกเรื่อง
ค่ะ ก็เป็น เป็นเรื่องที่ทำให้เราต้องมา ให้ความสำคัญกับตัวโมหะให้มากๆใช่ไหมคะเพราะไม่งั้นแล้ว
อ่าฮะ
ข้างนอก ก็จะเกิดความไม่สุขสงบ ข้างในก็เกิดความไม่สุขสงบแต่มันต้องเกิดข้างในก่อนมันถึงจะไปข้างนอกถูกไหมคะ
ใช่
ค่ะเพราะว่า โมโมหะหรือโทสะนี่มันร้าย มันร้ายจริงๆนะคะคือถ้าเราเราคิดถึงว่าผลของมันที่เกิดมาเนี่ย เกิดความไม่รู้ปุ๊บเกิดโกรธเขาปุ๊บไปทำร้ายเขาปั๊บอย่างนี้นี่เห็นชัดเจนเลยว่ามันร้ายแรงจริงๆการรู้อริยสัจสี่ที่ท่านสอนอยู่เป็นประจำ ก็ ถ้าสมมุติว่าเราจะเริ่มต้นท่านผู้ชมที่เพิ่งมาดูวันนี้ค่ะ จะเริ่มต้นที่อะไรก่อนดีคะ
การรู้อริยสัจสี่ก็เนี่ย มาเจริญอานาปานสติ มาฝึกการละนันทิคือความเพลิน
ค่ะ
แค่นี้พอแล้วเรากำลังจะรู้อริยสัจแล้วนะ
อืม
ถ้าเราทำมากเจริญมาก
ค่ะเรากำลังจะรู้แล้วว่าทุกข์เป็นอย่างไรนะคะมันมีที่มาที่ไปอย่างไร คือเหตุแห่งทุกข์แล้วก็มีหนทางแห่งการดับทุกข์อย่างไรนะคะ แล้วก็มีหนทางแห่งการดับทุกข์แล้วก็มีวิธีของการที่จะดับทุกข์เป็นอย่างไรรู้ได้ด้วยการอยู่กับลมหายใจ ไม่เชื่อเดี๋ยวตอนช่วงท้ายๆของรายการที่จะมีการปฏิบัติธรรมอีกครั้งหนึ่งปฏิบัติไปแล้วก็ลองพยายามนะคะที่จะปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆเพื่อพัฒนาไปจนถึงเราสามารถที่จะรู้อริยสัจด้วยตัวเองได้
อือฮึ
รู้ได้จริงๆนะคะ
อือฮึ
<laughs>
รู้ได้แน่นะ
ค่ะอาจารย์มีอะไรไหมคะ
อาจารย์ถามนิดหนึ่งนะครับ ในอริยสัจสี่เนี่ยทำไม พระพุทธเจ้าทรงตรัสทุกทุกก่อน ทุกก่อนสมุทัยดูเหมือนมาแก้ที่ปลายเหตุ ดูเหมือนให้เลิกเกิดไปแล้ว แล้วค่อยมา ดูที่เหตุที่เกิดไปแล้ว แล้วค่อยไปดูที่ สาเหตุ ดูเหมือนเป็นเป็นการแก้ที่ปลายเหตุทำไมพระพุทธองค์ทรงเริ่มทุกข์ก่อน
อือฮึ
ไม่เริ่มสมุทัยก่อน
มันต้องมีมันต้องมีตัวธาตุก่อนนะนะตัวธาตุต้องมีก่อน ทุกข์ในที่เนี้ยเราไปคิดว่ามันเป็นความรู้สึกเป็นทุกข์มันไม่มันไม่ใช่ ทุกข์ในอริยสัจเนี่ยมันกินความกว้าง มันหมายถึงสรรพสิ่งทั้งปวงในโลก ที่มันเดินไปสู่ความแตกสลายได้ เรากำลังจะเห็นเหตุเกิดเห็นความดับแล้วเราเห็น เกิดดับของอะไรล่ะก็ต้องมี สรรพสิ่งให้โผล่ขึ้นมาเป็นตัวให้เห็นก่อน ว่า เราสังเกตอะไรเรากำลังจะเข้าไปสังเกตอะไรก็คือสังเกตขันธ์ห้า สรรพสิ่งนั้นมีเกิดไหมขันธ์ห้ามีเกิดมีดับมีเกิดมีดับมีเกิดมีดับทั้งหมดเลย นะ สรรพสิ่งนี้ที่มีเกิดมีดับจึงถูกเรียกว่ากองทุกข์ นะ รูปเกิดดับ สุขทุกข์เกิดดับสัญญาเกิดดับสังขารเกิดดับวิญญาณเกิดดับ อะไรก็ตามที่มีสมุทัยและมีนิโรธถูกเรียกว่าทุกขสัจนะ ความจริงคือทุกข์ นะ นั้น ความรู้สึกสุขก็เป็นทุกข์คือเดินไปสู่ความดับ ความรู้สึกทุกข์ก็เป็นทุกข์คือเดินไปสู่ความดับสัญญาก็เป็นทุกข์คือเดินไปสู่ความดับรูปก็เป็นทุกข์คือเดินไปสู่ความดับการแตกสลาย ทุกอย่างจึงเป็นทุกข์หมด นั้นตัวธาตุต้องมาก่อนตัวกองทุกข์จึงต้องมาก่อน มีเห็นก่อนเราจะสังเกตอะไรล่ะ เราจะเข้าไปเห็นอะไรเราจะเข้าไปเรียนรู้อะไร ตัวที่เราจะต้องไปเรียนรู้ต้องมีมาก่อน แล้วถึงจะเรียนรู้ว่าอ๋อมันมีการเกิดมันมีการดับ นะ ขณะที่เราไปเรียนรู้ก็คือเรา เจริญมรรค นะมรรคจะมีขึ้นมาได้ยังไงของสามสิ่งนี้ก็มีอยู่ตลอดมรรคมีได้เพราะเราเคยได้ยินได้ฟัง แล้วเราก็มาฝึกเรียนรู้เห็นเกิดดับของอะไรของทุกตรงนี้ อย่างเงี้ย นั้นพระเจ้าก็เรียงถูกแล้ว และพระเจ้าบอกเลยว่าอย่าไปจัดลำดับใหม่ในอริยสัจสี่
อืม
บอกไว้เสร็จ
มีมีหน้าที่ต้องทำความเข้าใจแต่ว่าไม่ต้องไปจัดลำดับใหม่
ใช่ ใช่
แต่แต่คำถามอาจารย์น่าคิดไงคะคือถ้า
ถ้าจริงๆมันมันเป็นการคิดโดยตรรกะ by logic ของของ
อืม
เรื่องของทางโลก
ค่ะ
ว่าว่าคิดโดย
อืม
logic มัน
ต้องเรียงลำดับแบบเนี้ย
เออมันต้องเรียงลำดับนะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเผื่อในในทางธรรม ไม่จำเป็นต้องไปต้องไปจัดลำดับ
ท่านอาจารย์คะอย่างพุทธวจนะที่บอกว่า ผู้ชนะย่อมก่อเวรผู้แพ้ย่อมเป็นทุกข์เนี่ยพระพุทธองค์ทรงหมายถึงอะไร
อ่าฮะ
แล้วโลกนี้เขาชอบความชนะนี่คะท่านอาจารย์คะ
อืมอืม ก็ชนะแบบไหนล่ะ ถ้าชนะแบบว่าเกิดการเบียดเบียนกันทำร้ายกันอันนี้ก็ ก็จะเป็นเหตุ เป็นปัจจัยต่อไปในการที่จะ ผูกอาฆาตพยาบาทกันต่อไป นะ
ค่ะ
อืม
ในที่นี้หมายถึงว่า ชนะที่เกิดการพยาบาทกันต่อไป
อืม
ไม่ดี
ไม่ดีเกิด
ค่ะ
เกิดการเบียดเบียนการทำร้ายกันอย่างเนี้ย
ค่ะ
นะเพราะหลักของพระเจ้าเนี่ยไม่ไม่ให้มีการเบียดเบียนไม่มีการฆ่า
สมมุติว่ามีการแข่งขัน สมมุติแข่งขันประมูล กันเนี่ยไอคนที่ไม่ได้
อ่า
นะคะเขาเรียกแพ้ประมูล
อืม
ผู้ที่ได้เขาเรียกชนะประมูล
อืม อ่าฮะ
คนแพ้นี่เขาไม่มีความสุขกันทั้งนั้นนะคะท่านคะ
ใช
ทั้งๆที่กิจกรรมก็เราก็ว่าสร้างสรรค์นะคะก็แข่งกันทำมาหากิน
่ อืม อืม
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ใน
อืม
ค้านกับพุทธวจนะที่ว่านี้ไหมคะ ผู้ชนะย่อมก่อเวรอันนี้ถือว่าก่อเวรไหมคะ
นี่ก็ก่อกับคนแพ้แล้วเนี่ย คนแพ้ก็ มีความพอใจไม่พอใจกับคนชนะและผัสสะเกิดละ
เรียกว่าในทุกความชนะเลยเหรอคะ
อือฮึอือฮึ
ที่ก่อเวรนะคะ
ใช่ใช่
ไม่มีข้อยกเว้นเลยค่ะ
ชนะกิเลสเนี่ยมีข้อยกเว้น
<laughs> ต้องชนะกิเลสเท่านั้น
ใช่ดับเวรภัยหมดได้
ผู้ชนะย่อมก่อเวร ผู้แพ้ย่อมเป็นทุกข์ดังนั้นควรจะทำยังไงนะคะ ไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกันอีกต่อไป
เราก็ทำไปตามเหตุปัจจัยของเรา
ค่ะ
นะ นั้น <coughs> เหตุปัจจัยก็ ทำศีลให้ดีนี่แหละนะ จะแข่งขันอะไรเนาะ เพราะว่าแค่ตัวเราเองทำทำตัวเราเองให้ดีขยันขันแข็งในการทำมาหากิน
ค่ะ
มันก็ชนะโดยอัตโนมัติแล้ว ไม่ไม่ต้องไปมุ่งความชนะความแพ้ก็ได้แค่ทำ
ค่ะ
ของเราให้ดีที่สุด
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าในโลกธรรมดิฉันสรุปอย่างนี้ได้ไหมคะ
อืม
ว่า ไม่ไม่สรรเสริญความแพ้ความชนะ
อือฮึ
ไหมคะ สรุปแบบนี้ได้ไหมคะ
อ๋อ ได้อยู่นะ อืมก็มองมองเป็นธรรมดาธรรมชาติ
ไม่
นะ
ไม่ต้องไปคิดว่าต้องเอาชนะใครเขาเราถึงจะมีความสุข
อือฮึ
นะคะเพราะมันไม่มีความสุขเลยในชัยชนะอื่นที่ไม่ใช่ชัยชนะกิเลส
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ
อืม
<laughs>
พระอาจารย์ขอถามตอนต้นหน่อยนะครับที่เรื่องวาจาเนี่ยเอ่อถ้า ถ้านักแสดงที่เป็น ดาราตลกเนี่ยครับเขาเขาเขาแสดงเพื่อให้ความสุขกับประชาชน แน่นอนแหละเขาต้องได้บุญแต่ในยะในพุทธศาสนาเรื่อง
อือฮึ อือฮึ
ศีลข้อที่สี่เนี่ย
อือฮึ
มันสัพพะปราปะแล้วแล้วอย่างนี้เขาก็ ทำทำบุญในคาบบาปใช่ไหมครับ แล้วอย่างนี้อาชีพนี้ไม่ควรมีหรือว่า ต้องมีต่อไปในโลกนี้
ก็จะมีก็ได้ไม่ใช่เป็นอาชีพที่พระเจ้าห้ามอ่ะ อาชีพที่พระเจ้าห้ามก็มีแค่ห้าอย่างค้าน้ำเมาค้ายาพิษค้าเครื่องประหารค้าสัตว์มันเป็นอาหารค้ามนุษย์
วานิชสูตร
อ่านอกนั้นก็ตามสะดวกจะทำอะไรก็ได้ อยู่ในกรอบของศีลห้าแล้วกัน ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมาอย่างเงี้ยนะ เอาศีลห้ามาเป็นเกณฑ์เพราะเป็นคุณธรรมของพระโสดาบันแล้ว นะ
ความสุขที่แท้จริงอันใครๆจะบรรลุได้โดยง่ายไม่มี
อ่าฮะ
พุทธวจนะเนี่ยค่ะ
อืม
แปลว่าความสุขต้องยากไปหมดเลยนะ
อืม
ความความสุขที่แท้จริงอันใครๆจะบรรลุได้โดยง่ายเป็นไม่มี
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่เป็นความสุขจอมปลอมซะเป็นส่วนมาก
ค่ะ
เป็นความสุขชั่วคราว เพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริงเนี่ย จะบรรลุ ได้โดยง่ายเนี่ยไม่ไม่ง่ายพระเจ้าบอกไม่ง่าย นะ
ค่ะ
ถ้าบรรลุได้ง่ายนี่ก็เป็นความสุขแบบ ไม่ถาวร
ความสุขที่ถาวรคืออะไรคะท่าน
ความอืมความสุขที่ถาวรก็คือ การไม่ต้องตายอีกต่อไป
ค่ะ
คือไม่ต้องมีความทุกข์อีกต่อไป อย่างนี้
อืมบรรลุง่ายไม่มี แล้ว มีโอกาสบรรลุได้ไหมคะ
มีโอกาสบรรลุแต่ไม่ง่ายนัก
ค่ะ
ต้องใช้อินทรีย์บารมีนะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นะต้องใช้มาก
คุ้มค่าการ ที่จะต้องฝ่าฟันความยากไหมคะ
คุ้มค่าอยู่ ผู้เจ้าเปรียบเทียบความคุ้มค่าขนาดนี้ว่า <coughs> แม้ เธอจะถูกหอก แทงนะ วันละสามร้อยเล่มเช้าร้อยกลางวันร้อยเย็นร้อย
ค่ะ
ตลอดทั้งหนึ่งร้อยปีแล้วเขาบอกเธอว่าเธอจะรู้อริยสัจสี่เพื่อแลกกัน
ค่ะ
เธอจะตอบตกลงไหม
ค่ะ
สาวกนั่งคิดอยู่เหมือนกันนะพระเจ้าบอกให้เธอตอบตกลงทันที นะ เพราะถ้ารู้อริยสัจสี่แล้วการตายของเธอเนี่ยจะเป็นการตายครั้งสุดท้าย ทุกนี้จะเป็นทุกข์ครั้งสุดท้าย
อืม
แต่ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีความทุกข์อย่างเนี้ย อีกในสังสารวัฏเนี่ยยาวไกลต่อไปเรื่อยๆหาที่จบไม่ได้
ค่ะ ก็มาจบที่คำตอบซึ่งดิฉันคิดว่า จะทำให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการที่จะต้องพยายาม
อ่าฮะ
ที่จะบรรลุธรรมถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยากเพียงใดก็ตามเพราะว่าคุ้มค่าเหลือเกินสำหรับการที่จะได้มานะคะ
อ่าฮะ อืม ใช่